กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ต้อมซ่าพากินโชว์มารายงานตัวครับผม มาป้อแม่พี่น้อง วันนี้จะเป๋นเมนูปลาหมึกกระดองแจ่น้ำปลาฮ้า ป้อแม่พี่น้อง อุ้ย ป๋าฮ้านี่ตึงว่า ยำแบบรสจัดๆ เผ็ดๆ ป้อแม่พี่น้อง หากับข้าวกับป๋าลำๆ มานั่งกิ๋นตวยกั๋นครับป้อแม่พี่น้อง ปลาหมึกกระดองแจ่น้ำปลาฮ้า น้ำยำน้ำปลาฮ้านี่ก็เผ็ดจัดป้อแม่พี่น้อง ปลาหมึกกระดองวันนี้ลวกประมาณปอเหมาะพอดีเลยป้อแม่พี่น้อง หมากแตงบ้านๆ ขอบคุณเจ๊แน่นเน้อ ป้อแม่พี่น้อง เจ๊แน่นเอามาหื้อ เปิ้นปลูกเอง ป้อแม่พี่น้อง บ้านเฮานี่ เวลาปลูกหยังเองนี่ เอามาแบ่งปันกั๋น กิ๋นลำกิ๋นเหมาะ ป้อแม่พี่น้องเนาะ มันปลอดสาร อันนี้ก็จะเป๋นขอบคุณสลายนเน้อ ป้อแม่พี่น้องเนาะ ลาบไก่ ป้อแม่พี่น้อง ลาบไก่ของสลายนกับเจ๊แก้วเป๋นคนทอดเครื่อง อู้ย ลาบไก่บ้านเฮา กว่าจะได้กิ๋นนะ เมินขนาด ลาบไก่จน ป้อแม่ปี้น้อง หมดหนา ตั๋วใหญ่ขบเจ็บขนาด ป้อแม่ปี้น้อง เครื่องนักขนาด หอม รสจัดเผ็ดคือขนาด ป้อแม่ปี้น้อง เอาลาบไก่ฮองต๊อง บ่อั้นแสบต๊อง ป้อแม่ปี้น้อง ไส้ก่ำลังพอดีกิ๋นเลยป้อแม่ปี้น้อง เงียบ แล้วปิ้งเย็นซอย ป้อแม่ปี้น้อง แอบข้าวเปิดไว้กำเดียวแห้ง ข้าวแข็งประมาณนั้น เอาละป้อแม่ปี้น้อง ลำขนาดเนาะ ช่วงท้ายๆ นี่ก็รู้สึกว่าผักหมด ป้อแม่ปี้น้อง ผักหมด รู้สึกว่าจะ อุ้ย มันเผ็ดจัด ป้อแม่ปี้น้อง อุ้ย ตึงว่าตึงส้ม ตึงเผ็ด รสจัดขนาดเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง ยำแบบป๋าฮ้า แล้วทีนี้ถ้ารสจัดๆ ตี้ของต้อม ต้อมเป๋นคนตี้ชอบแกล้มผักเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง ถ้าบ่แกล้มผักนี่ กิ๋นได้บ่นัก ป้อแม่ปี้น้อง เพราะว่าถ้าเฮาบ่ได้ล้างปากด้วยผัก มันก็จะเผ็ดส้มอยู่จั่นนะ แล้วจะเยียะหื้อกิ๋นบ่ลำเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง ถ้าเฮามีผักล้างปากเนี่ย อุ้ย มันเหมือนเฮารีเฟรช รีเซ็ตรสชาติปากไปเนาะ ล้างปาก ป้อแม่ปี้น้อง ลำเหมาะขนาด แล้วก็วันนี้ลวกเหมาะก่ำลังดี ป้อแม่ปี้น้อง เนื้อนุ่ม แล้วก็หนวดก็กรุบๆ เนาะ ป้อแม่ปี้น้องเนาะ ถ้าเมินไปมันก็จะหดล้ำเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง ขอบคุณเจ๊แนนแหมครั้งเน้อเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง ก็เอามาแต่ง เอาผักเอาหยังมาหื้อ ป้อแม่ปี้น้องเนาะ ก็ขอบคุณจ๊าดหลาย ป้อแม่ปี้น้อง ปลูกกั๋นเอง แบ่งปั๋นกั๋นเอง ลำกั๋นเองเนี่ย ป้อแม่ปี้น้อง อู้ เหมาะ ป้อแม่ปี้น้อง ลำตวยแล้วกิ๋นแล้วสบายใจ๋ตวย แล้วก็แหมท่านนึ่ง จะเป๋นสลายนเนาะ ขอบคุณจ๊าดหลายเน้อเนาะ ก็ลาบไก่ ป้อแม่ปี้น้อง ลำ หอม เหมาะ แล้วก็ โอ้ย กว่าจะได้กิ๋นนี่ก็เมินนะ ป้อแม่ปี้น้อง เยียะเป๋นกึ่งวันนะ เยียะตั้งแต่ 11 โมงปู้นเนาะ ยันบ่าแลงปู้นนะ ป้อแม่ปี้น้องเนาะ กว่าจะได้กิ๋นนี่ อู้ เข้า ป้อแม่ปี้น้อง ลมปั๊ดมาเนาะ อากาศหน้าแล้งก็เป๋นเอี้ย ขอบคุณทั้งสองท่านเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง เจ๊แก้ว แล้วก็เจ๊แก้วเป๋นคนเตรียมเครื่องเนาะ แล้วก็สลายนเป๋นคนปรุงเครื่อง แล้วก็ลาบเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง ลาบไก่เนาะ ขอบคุณสลายนและเจ๊แก้ว แล้วก็เจ๊แน่นเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง เจ๊แน่นนี่ก็มาแต่งเนาะ ขอบคุณจ๊าดหลายเน้อเนาะ บ้านเฮาก็จะเอี้ย ป้อแม่ปี้น้อง ม่วนอกม่วนใจ๋ มีอะหยังก็สู้กั๋น มีอะหยังก็แบ่งปั๋นกั๋นกิ๋นเนาะ ป้อแม่ปี้น้องเนาะ ม่วนก๋ายม่วนใจ๋เนาะ ป้อแม่ปี้น้อง ก็คลิปนี้ก็ต้องขอตั๋วลำลาไปก่อนเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง ก็บรรยากาศฝั่งนี้ตี้บ่มีอ่างเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง ก็จะแห้งๆ จะอี้เน้อเนาะ แต่ด้านหน้าต้อมมันเป๋นดอยเป๋นภูเขา ก็ใบไม้เริ่มหล่น บางส่วนก็เริ่มแตกยอดอ่อน เขียวๆ อ่อนๆ งามขนาด ป้อแม่ปี้น้องเนาะ นี่ถ้าจะเป๋นฤดูใบไม้ผลิเนาะ ป้อแม่ปี้น้องเนาะ ก็ต้องขอตั๋วลำลาไปก่อนเน้อเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง ปะกั๋นคลิปหน้าครับ มาลุ้นกั๋นว่าจะเป๋นเมนูอะหยัง สำหรับคลิปนี้ Tomza Panning Show ก็ต้องขอตั๋วลำลาป้อแม่ปี้น้องไปก่อนนะครับ กราบสวัสดีครับผม